ได้กล้องทุกใจได้แรงอกนะ
เหนื่อยยังไงอ่ะ
ว่าได้กล้องทุกใจได้แรงอก ดูดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เลย
ปลาต้มนะจูดควัก
อ๋อ ไว้ต้มเป็ด
ต้มนะ
กินลาแต่เดี๋ยวก็กินลา
แต่ไม่กินไป
หืม
ไม่กิน
ตั้งเปลือกมันเป็นปลาเออเป็น ปลาเบนเนี่ย
ไม่ ไม่ก็กิน
ไม่อยากตกกินมาสองแคนเหรอพวก
กินหน่วยว่ามันไม่กินเป็ดไปตามมันตัว ปากมันเบนจังหวะ อย่าเล่นกับไก่ก็ว่าก็เบนปาก บ้า
ใครวะ
หน่วยอยู่บ้าบอ
ยังตั้งปี
บ้า
อร่อย ตำราไหนแล้ว
หนังสือกดยิ้มมั่ง หนังสือปะปิกเนตมั่งไม่กินอะไรนี่ เนื้ออะไรก็ไม่กิน
กินอะไรอ่ะ อดแต่กันนั้น